นั่นคือคนที่อยากจะเอาเงินส่วนต่างมาตกแต่งในสไตล์ที่ตัวเองชอบ ตัวไฟฟ้ามาให้ทั้งให้มาแบบ Coolmax คือสามารถที่จะระบายความร้อนหรือสะท้อนความร้อนนะครับ ไม่มี paddle shift ในรุ่นนี้มี paddle shift มาให้นะครับ ปุ่มนะครับสามารถที่จะปรับ four low four high นะครับ ในคลิปนี้นะครับพี่เอกจะพาทุกคนครับมาเจาะกับเรื่องของ Isuzu Mu X กันสักหน่อยนะครับ ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างนะครับในแต่ละรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นเริ่มต้นนะครับ จนถึงตัวท็อปขับสี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันว่าแต่ละคันแตกต่างยังไง และต้องบอกว่าความที่เจ้าตัวรุ่น Mu X Active นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้ง่ายในใครที่อยากได้รถในลักษณะแบบ สาม แถวนะครับ เจ็ด ที่นั่งนะครับ ในสไตล์ พี พี วี และพร้อมเอาไปลุยได้ แต่แต่นะครับ รถในรุ่น Active รุ่นเริ่มต้นจะเป็นแค่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตร และขับเคลื่อน สอง ล้อหลังเท่านั้น งั้นเดี๋ยวเราไปชมในรุ่นเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับ ในรุ่น Active ที่เห็นอยู่นะครับ เครื่องยนต์ที่ใช้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า และแรงบิดของเขาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เดี๋ยวเราจะมาดูนะกันว่าหน้าตานะครับของเขาเหมือนกับรุ่นท็อปรุ่นรองท็อปหรือเปล่า บอกเลยเหมือนครับ ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างไปมากกว่านั้น แต่คันที่เราอยู่ตอนนี้ทาง Isuzu ได้จับแต่งตัวมาโชว์ ไม่ว่าจะเรื่องของเพลทอลูมิเนียมนะครับที่ติดตั้งมาเพิ่มเติม หรือล้อแม็กที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็ถูกซื้อเพิ่มเติม คนที่สนใจในรถรุ่นนี้นั่นคือคนที่อยากจะเอาเงินส่วนต่างมาตกแต่งในสไตล์ที่ตัวเองชอบนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งแต่ต้องบอกนะครับกระจังด้านหน้าที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ในรุ่น Active จะไม่เหมือนตัว Active ด้านบนนะครับ ตรงโลโก้โอเค อันนี้เขามีเพจมาวางไว้ แต่โลโก้ด้านในก็ยังเป็นสีเงิน พร้อมกับเป็นสีดำเงานะครับ หรือ Gloss Black และเขี้ยวของเขาที่อยู่ตรงนี้จะมากับสีเทาเมทัลลิกนะครับ ดูไว้ตรงนี้จะมีความแตกในตัว Mu X รุ่นต่อไปนะครับ และที่สำคัญครับ ตัวโคมไฟคู่หน้ามาเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะครับ เป็น แอล อี ดี มาให้มีไฟ Daytime มีมาให้นะครับ แต่ไล่ลงมาไฟ fog lamp ในรุ่นนี้ไม่มีมานะครับ เราจะโดนตัดไปและระบบเซ็นเซอร์ที่เราจะเห็นเรื่องของระบบ เอ ดี เอ เอส ที่จะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงกระจกด้านบนไม่มีมาให้ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถกันต่อ และอย่างที่เห็นนะครับ ในตัวเริ่มเริ่มต้นนะครับ สิ่งที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นั่นคือล้อ ที่ให้มาจริงๆเนี่ยคือล้อขอบ สิบเจ็ด ก็ต้องบอกว่าอาจจะแบบเอ๊ะอยากเอามาแต่งเองใช่ไหมครับ นี่อันนี้ Isuzu เขาแต่งให้ดูนะครับ และจุดหนึ่งที่แตกต่างในรุ่นตัวต่อไปนะครับ ในรุ่น Ultimate นั่นก็คือพอมารุ่น Active ไฟเลี้ยว เหลืออยู่ตรงมุมครับ และกระจกมองข้างตัดไฟเลี้ยวเราออกไปซะงั้นนะครับก็จะให้มาเป็นสีดำแบบนี้นะครับอันนี้ก็ต้องมาแล้วแต่นะครับว่าชื่นชอบแบบนี้หรือเปล่าหรือจะเอาไปตกแต่งเพิ่มอันนี้เลือกเอานะครับแต่แน่นอนรุ่นพี่เขาต่อไปจะมากับกระจกที่มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนนะครับนี่ไฟเลี้ยวมาอยู่ตรงแก้มแทนและเราไล่มาดูด้านข้างของตัวรถนะครับต้องบอกเลยว่าบันไดเอ่ยนะครับหรือตัวรถด้านบนจะมีความใกล้เคียงกับในตัวรุ่นพี่เขาแต่ที่ขาดหายไปต้องบอกว่าในรถรุ่นนี้กุญแจให้มาแบบหมุนอยู่นะครับไม่ได้เป็น push start เหมือนรุ่นพี่เขาและเกือบลืมครับด้านบน roof rail ไม่ให้มาด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันต่อครับและพอเรามาดูด้านท้ายต้องบอกว่าโคมไฟคู่ท้ายเนี่ยยังเหมือนกับรุ่นพี่อ่าอันนี้ดีครับไม่ได้หายไปเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแต่ไม่ฟูนะเพราะว่าไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับเราไล่มาดูกระบะฝาท้ายกันซะหน่อย เอ้ย อ๋อไม่ไฟฟ้าครับใน Active จะต้องใช้มือผลักขึ้นไปนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่เขามีฟังก์ชันกดปุ่มมาให้นะแต่ไม่มีปุ่มมาให้กดนะครับตัวโช้คมีขนาดเล็กลงนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่แตกต่างส่วนภายในเบาะสามแถวยังเหมือนเดิมเดี๋ยวเราค่อยไปดูภายในกันต่อนะครับพอเราปิดฝาท้ายลงมานะครับเรามาดูด้านหลังเซ็นเซอร์ด้านหลังของในตัว Active ไม่มีนะครับหายไปแต่มีกล้องหลังมาให้นะครับนี่คือรุ่นเริ่มต้น step sensor ไม่มีเพราะว่า เซ็นเซอร์มันหายไปไงมันก็ไม่สามารถจะเปิดเองได้แล้วก็ตัวฝาท้ายก็ไม่ใช่ไฟฟ้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันต่อครับและเมื่อพอเราเข้ามาภายในของ Active ครับต้องบอกว่าหลายๆอย่างเปลี่ยนไปนะครับเอาดูเริ่มต้นก่อนละกันนะตัวแผงข้างประตูครับจะเป็นการตกแต่งที่เป็นสีแบบเทาเมทัลลิกด้านๆนะครับพร้อมกับสีเงินนะครับด้ามจับเป็นสีเงินนะครับแต่ตรงที่บุ soft touch จะเป็นผ้านะครับจะใช้ผ้าทั้งหมดนะครับฟังก์ชันในปุ่มกด มีปุ่มหน้าต่างนะครับกดเปิดเป็นแบบกระจกไฟฟ้ามาให้อันนี้ต้องจำดีๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูเปรียบเทียบกันมาแบบนี้เท่านั้นมีล็อกกระจกให้มี unlock มีล็อก ตัวกระจกสามารถปรับไฟฟ้าได้แต่ไม่มีพับไฟฟ้าหายไปนะครับในรถรุ่นนี้นะครับอันนี้จะไม่มีตัวลำโพงอยู่ด้านล่างช่องวางแก้วยังเหมือนเดิมและตัวเบาะที่เรานั่งนะครับตัวเบาะที่เรานั่งเป็นแบบ manual นะครับอย่างที่เห็นนะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกเป็น manual แล้วก็การวัสดุตกแต่งตัวเบาะเป็นแบบผ้าเท่านั้นนะครับส่วนตัวพวงมาลัยอันนี้จะรู้สึกได้เลยเพราะว่าตัวพวงมาลัยที่ให้มาเป็นแบบยูรีเทนครับ นี่ ไม่ได้เป็นหนังนะ ไม่ได้soft touch ไม่มีการเดิน stitching ด้ายเด็ดขาดเลยไม่มีนะครับ ฟังก์ชันบนตัวพวงมาลัยนะครับ ต้องบอกเลยว่าปุ่มกดนะครับ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นปุ่มที่สามารถกดนะครับ ควบคุมหน้าจอตรงกลางที่เหลือ เจ็ด นิ้วนะครับ จะเป็น เจ็ด นิ้วเท่านั้น จอเล็กๆนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Hard Switch แต่ส่วนปุ่มที่ควบคุมเรื่องของระบบ Cruise Control นะครับ ระบบตัวของข้อมูลบนหน้าจอในรถรุ่นนี้นะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีมาให้ Paddle Shift ไม่มีมาให้นะครับ หายไปนะ อันนี้ต้องเข้าใจนะครับว่าเราซื้อในรุ่นเริ่มต้นของหลาย ๆ อย่างหายไป แต่คันเกียร์นะครับ ตัวระบบช่วยเหลือตอน Hill Assist นะครับ ตอนลงเขามีมาให้ และเบรกมือสำคัญมีมาให้ auto brake hold ก็มีมาให้ เออ อันนี้ถือว่าดีนะครับที่มีมาให้ แต่หน้าจอกลางที่เหลือแค่ เจ็ด นิ้ว และแอร์นะครับ เป็นแบบ manual ต้องหมุนเอาไม่ใช่ auto นั่นเองนะครับ และเราก็ยังต้องใช้กับ กุญแจ นะครับ ไม่มี push start นะ อ่ะ นะครับ ด้านบนล่ะ ด้านบนม่านบังแดด ไม่มีกระจก ไม่มีไฟนะครับ ทั้งคู่อันนี้ไม่มีในราคาค่าตัวเท่านี้นะครับ กระจกมองหลังเป็นอะไรป๊อกแป๊กครับ เพราะว่าไม่มีแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็ต้องทำใจนะครับ แล้วก็ตัวคอนโซลด้านหน้านะครับ เดินด้าย stitching สีขาว มีวัสดุหุ้มหนังอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่ามีอะไรที่มัน แตกต่างกันบ้างครับ แล้วพอมาดูในเบาะแถวที่สองนะครับ การก้าวขึ้นมานะครับเขายังมีนะครับราวจับตรงนี้มาให้นะ ก็ถือว่าโอเคนะครับในการใช้งาน แต่ภายในอย่างที่บอกครับ พอมันเป็นรุ่นเริ่มต้น ทุกอย่างที่จะมีความหรูหรามันก็หายไป แต่เบาะเป็นเบาะผ้า ข้อดีเบาะผ้าสำหรับในส่วนตัวที่ชอบนั่นก็คือ เวลาจอดรถกลางแดดครับ มันสามารถเข้ามานั่งโดยที่เราไม่รู้สึกร้อนขาต้นขา ถ้าเกิดสมมุติเราใส่กางเกงขาสั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับแอร์นะครับตำแหน่งแอร์ต่างๆ ที่ในรถมีให้ก็เหมือนกับในทุกรุ่นนะครับ คือปรับด้านบนช่องแอร์มีมาให้ทั้งด้านตรงตอนที่สองตรงนี้นะครับ และแถวที่สามก็จะมีมาให้ ส่วนตัวของ belt นะครับในจุดของคนขับสามารถปรับสูงต่ำได้ แต่ว่าในจุดแถวที่สองเนี่ยไม่ได้นะครับ ก็ค้างไว้อย่างนี้ แต่การพับเบาะสามารถพับได้เหมือนในทุกรุ่นที่ผ่านมานะครับ ไม่ไม่มีความแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดคร่าวๆสำหรับในตัว m ิ X รุ่น Active ครับ ส่วนในรุ่น Phantom นะครับ จะให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ออกมาจากโรงงานก็คือล้อแม็กมาให้ขนาด ยี่สิบ นิ้วสีดำนะครับ และสีเบาะภายในที่ทุกคนคุ้นเคยจะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมครับ ถูกเปลี่ยนเป็นสีดำเหมือนกันครับ มีแค่นี้ แต่คุณจะต้องเพิ่มตังค์ขึ้นไปอีก สองหมื่น บาทนะครับ ในทุกรุ่น แต่ส่วนเรื่องของเครื่องยนต์มี หนึ่งจุดเก้า ให้เลือก และยังมีตัว สามจุดศูนย์ ให้เลือกเหมือนเดิมนะครับ โดยราคาของตัว หนึ่งจุดเก้า จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกพัน บาท และตัว สามจุดศูนย์ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท และถ้าเป็น สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อนสี่ล้อตัวท็อปสุดเขาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ และนี่ครับคันนี้ที่เราได้ไปลองขับที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับกับคาราวานของ Isuzu นะครับสีน้ำเงินที่เป็นสีใหม่ในปลายปีที่ผ่านมาครับ Grazia Mica นั่นเองครับเราได้ลองแล้วนะครับกับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร เดี๋ยวเราจะมาให้ดูความแตกต่างเมื่อกี้นี้เราดูตัว Active แล้วใช่ไหมครับเราไม่มี Elegant ให้ดูแต่ถ้างั้นเราขออนุญาตมาดู Ultimate ตัวท็อป สามจุดศูนย์ ขับเคลื่อนสี่ล้อแน่นอนครับตัวกระจังหน้าที่เราเห็นนะครับเมื่อกี้นี้เราไปดูในรุ่น Active จะมากับกระจังหน้าสีดำแต่ข้างบนตรงนี้ของเขาจะเป็นสีแบบเมทัลลิกนะครับพร้อมกับโลโก้นะครับ Isuzu และกระจังหน้านะครับที่เป็นเขี้ยวเนี่ยจะมาเป็นแบบ Black Chrome นะครับจะแตกต่างกันแล้วนะครับความสวยงามของในตัวรุ่น Ultimate จะดูสวยงามมากขึ้นและมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับเราจะเห็นเลยนะครับเซ็นเซอร์มาให้ สี่ จุดรอบคันโคมไฟยังเป็น แอล อี ดี Projector เหมือนกันสามารถเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติได้เออลืมบอกในตัว Active ไม่ได้นะครับสามารถปรับสูงต่ำได้อย่างเดียวและไล่ลงมาด้านล่างครับเราจะเห็นไฟ Fog Lamp นะครับซึ่งเป็นเป็น แอล อี ดี นะครับมีมาให้นะครับการตกแต่งก็ต้องบอกว่าโอเคลงตัวและสวยงามและรุ่นพิเศษที่เขาจะเพิ่มเติมมากับในครั้งนี้ก็คือในรุ่นของตัว Phantom Collection อ่ะเรามาดูล้อครับล้อที่ให้มาในรุ่นนี้นะครับให้มาขนาด ยี่สิบ นิ้วเลยทีเดียวจะแตกต่างจากในตัว Active ที่มา สิบเจ็ด Elegant สิบแปด รุ่นนี้ให้ ยี่สิบ พร้อมกับยาง Bridgestone นะครับมาให้ดิสเบรกมาให้อยู่แล้วทั้งคู่นะครับและจุดสำคัญนะครับที่ไล่มาเราจำได้ไหมเมื่อกี้นี้เราจะเห็นตัวไฟเลี้ยวที่อยู่ตรงบังโคลนซ้ายขวาหายไปแล้วในรุ่นเขานะครับจะขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ตัวกระจกเป็นแบบ two-tone กับตัวรถนะครับบันได ให้มาเหมือนกันไม่แตกต่างนะครับจุดหนึ่งที่หายไปและแตกต่างนั่นคือรูกุญแจในรุ่นนี้จะใช้กุญแจแบบรีโมทมาให้แล้วนะครับอันนี้ต้องบอกเลยและหลังคาข้างบนนะครับให้ roof rail มาให้ด้วยนะครับซึ่งเป็นสีเงินนะครับมาให้อยู่ด้านบนนะครับเราไล่มาดูล้อหลังเหมือนกันนะครับในรุ่นทั้งหมดนะครับทั้งสี่รุ่นของเขาที่ออกมานะครับไม่ว่าจะ Active Elegant Ultimate นะครับก็จะให้นะครับดิสเบรกมาให้ทั้งคู่หน้าและหลังเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อครับและอย่างที่เห็นนะครับในตัวฝาท้ายและตัวด้านท้ายของเจ้าตัว Isuzu Mu-X Ultimate คันนี้นะครับต้องบอกว่าตัวโคมไฟเนี่ยเหมือนกันกับรุ่น Active ไม่ได้แตกต่างสิ่งที่เราเห็นภายนอกจะเหมือนกันนะครับยกเว้นนี่เราจะเจอเซ็นเซอร์ที่เพิ่มขึ้นมาตรงกลาง สี่ จุด ซึ่งตัว สี่ จุดตรงนี้นั่นคือใช้ตอน Step Sensor เวลาเราเดินเข้ามาใกล้ฝาท้ายจะเปิดขึ้นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้เรา ขออนุญาตใช้เป็นแบบมือก่อนละกัน ก็จะเปิดขึ้นมาเราจะเห็นนะครับ เราจะเห็นว่าฝาท้ายเนี่ยเปิดแบบไฟฟ้ามาให้ปุ่มนะครับ สามารถที่จะเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่แล้วก็เราก็จะเห็นภายในนะครับ สามารถที่จะเป็นตำแหน่งของเขาก็คือ สาม แถวเหมือนกัน และพร้อมกับตัวเบาะหนังที่ออกมาเป็นสีออกน้ำตาลอ่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับ และเมื่อเราขึ้นมาอยู่ในตัวท็อปของเขานะครับ ตัว Ultimate เราก็จะเห็นแล้วนะครับ ว่าการตกแต่งจะแตกต่างจากในรุ่น Active เห็นไหมครับว่าจะมีเป็นสีดำ Black Gloss นะครับ หรือดำเงานะครับมาให้นะครับ การตกแต่งวัสดุจะแตกต่างกันเลยนะครับ ด้ามเปิดประตูนะครับ เป็นแบบโครเมียมมาให้ด้วยนะครับ ก็ดูดีขึ้นนะครับ และที่สำคัญครับ จากผ้ากลายเป็นหนัง และหนังที่ให้มาก็จะเป็นหนังที่มีความเป็นแบบแต่ก่อนตอนออกมา MU-X จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ อันนี้จะเป็นแบบสีน้ำตาลอ่อนนะครับ และที่สำคัญครับฟังก์ชันในปุ่มนะครับ เปิดกระจกนะครับ อัตโนมัติของเขาจะใช้อีกแบบนะ อีกคนละแบบวัสดุเลยนะครับ และนี่นะครับ ปุ่มล็อกกระจกนะครับ unlock นะครับ ล็อก และมีที่ปรับกระจกสามารถพับแบบอัตโนมัติมาให้ได้นะครับ สามารถกดปุ่มได้เลยนะครับ ส่วนตำแหน่ง layout ของแผงประตูยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้แตกต่าง และมาเรื่องของเบาะนั่งนะครับ เบาะนั่งของเรานะครับ จาก manual ในรุ่น Active กลายมาเป็นแบบตัวไฟฟ้ามาให้ทั้งคู่เลยนะครับ ซ้ายขวาเป็นแบบไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือจุดแตกต่างและตัวเบาะหนังของเราที่อยู่ตรงนี้ที่เรานั่งอยู่นะครับ ตัว Isuzu ให้มาแบบ Coolmax คือสามารถที่จะระบายความร้อนหรือสะท้อนความร้อนออกไปได้ดีขึ้นจากหนังธรรมดานะครับ และกลับมาเรื่องของพวงมาลัยจากกลายเป็นแบบพวงมาลัยยูริเทน มีการเลือกใช้วัสดุที่เป็น soft touch เป็นหนังนุ่มนะครับ เดินด้าย stitching มาให้นะครับ พร้อมกับการตกแต่งตัวพวงมาลัยสามก้านที่ดูมีอะไรมากกว่าในรุ่นเริ่มต้นนะครับ เราจะเห็นฟังก์ชันปุ่มทางด้านซ้ายจะเหมือนกันก็จริง แต่ด้านขวาจากที่เคยล้นๆนะครับ มีระบบ ฟังก์ชันในเรื่องของระบบ Adaptive Cruise Control มีมาให้นะครับ สามารถปรับตรงนี้ได้ และสามารถที่จะปรับเลื่อนตำแหน่งเพลงนะครับ เนี่ยบวกลบนะครับ skip ไปได้ forward ได้นะครับ stop ได้นะครับ มีมาให้นะครับ อันนี้ถือว่าโอเคมากๆ และพอขึ้นมาบนคอนโซลด้านหน้าเราจะเห็นหนังที่เขาให้มาก็จะเป็นสีน้ำตาล จะแตกต่างจากในรุ่น Active ที่เป็นสีดำนะครับ อันนี้จะแตกต่างและ แล้วก็ที่สำคัญครับตัวหน้าจอกลางนะครับ หน้าจอกลางก็จะเป็นหน้าจอที่ขยายใหญ่ขึ้นมาเป็นแบบ เก้า นิ้วเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ตรงหน้าจอ display ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ต่อ display ตรงกลางนะครับ เราจะเห็นหน้าจอเป็นดิจิตอลก็จะมีขนาด สี่จุดสอง นิ้วนะครับ มีมาให้ และที่สำคัญอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้เรื่องพวงมาลัยนะครับใน Active นะครับ ไม่มี Paddle Shift ในรุ่นนี้มี Paddle Shift มาให้นะครับ แต่ส่วนหนึ่งที่จะต้องบอกนะครับ ตัวคอนโซลตรงกลางตรงที่เราเห็นอยู่นี่ครับ จากหน้าจอ เก้า นิ้วลงมา แอร์เป็นระบบแบบดิจิตอลนะครับนี่มีมาให้แล้วมี hard switch มาให้นะครับ สามารถกดใช้งานได้ง่ายนะครับ และตรงคันเกียร์ตำแหน่ง Layout นะครับ ปุ่มปรับต่างๆ จะเหมือนในรุ่น Active แต่พอมาเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อจะมีปุ่มนะครับ สามารถที่จะปรับ four low four high นะครับ มีอยู่ให้ตรงกลางตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็เป็นที่วางแก้วน้ำอันนี้จะเป็น Layout คร่าวๆ ส่วนที่ม่านบังแดดนะครับ พอมาเป็นในรุ่นท็อป นี่ครับ มีกระจกพร้อมกับไฟมาให้นะครับ และกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติมีมาให้แล้วนะครับ พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์แบบกล้องคู่ของ เอ ดี เอ เอส อยู่ด้านบนกระจกก็มีมาให้ อันนี้แหละจะเป็นจุดหนึ่งที่แตกต่างมากๆ เดี๋ยวเราไปดูเบาะที่สองกันอีกทีนึงครับว่ามีอะไรบ้างครับ แล้วพอมาอยู่ในเบาะแถวที่สองครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าความแตกต่างต่อตอนที่เราเข้าไปนั่งใน Active นั่นก็คือเรื่องของผิวสัมผัส พอเปลี่ยนเป็นเบาะหนังเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเออมันดูแบบดูพรีเมียมขึ้นดูหรูขึ้นนะครับ จุดอีกหนึ่งอย่างที่จะต้องบอกว่าแตกต่างนอกจากตัวของตัวเบาะแล้ววัสดุแล้วการตกแต่งด้านข้างแล้ว ก็คือตรงกลางในรุ่นนี้จะมีช่องเสียบไฟนะครับมาให้แบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ พร้อมกับนะครับช่องเสียบ ยู เอส บี Type A มีมาให้นะครับ อันนี้จะไม่ล้นล้นนะครับจะมีมาให้ แล้วก็ส่วนเรื่องของตำแหน่งแอร์นะครับในตำแหน่งในแถวที่สองและแถวที่สามมีเหมือนกันในรุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ อันนี้ไม่แตกต่างนะครับ อันนี้จัดมาให้ เดี๋ยวเราไปสรุปปิดท้ายกับราคาทั้ง สามสี่ รุ่นนี้กันเลยดีกว่าครับ เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่เราพาไปทัวร์นะครับ อาจจะไม่ครบรุ่น อาจจะหายไปบางรุ่น แต่แน่นอนครับ เอามาให้ดูความใกล้เคียง ในรุ่นที่หายไปในรุ่น Elegant เนี่ยแน่นอนครับ ระบบตัว เอ ดี เอ เอส ไม่มีมาให้ ราคาก็จะอัพขึ้นไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราสรุปราคากันเลยนะครับ ในรุ่น Active ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ส่วนในรุ่น Elegant นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และในรุ่น Elegant ที่เป็น สามจุดศูนย์ ลิตร จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พัน บาท และตัว หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะครับที่เราพากันไปดูก็คืออยู่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท ส่วน สามจุดศูนย์ Ultimate ก็อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และส่วนในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับจะขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท และที่สำคัญในรุ่น Phantom ครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้าน และคันที่เราเห็นอยู่คันนี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ล้านห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท จากการที่เพิ่มนะครับตัวล้อแม็กสีดำและตัวเบาะหนังสีดำเข้าไปก็เพิ่มอีก สองหมื่น บาทต่อรุ่นนะครับ ดูแล้วเป็นยังไงบ้างถูกใจหรือเปล่า แต่ต้องบอกนะครับ ส่วนในรุ่น Active นะครับ อย่างที่เห็นครับ ราคาเนี่ยที่เราสามารถจับต้องได้ ต้องบอกว่ามีราคาย่อมเยาวกว่ากระบะบางรุ่นของค่ายของเขาเองด้วยซ้ำนะครับ เพื่อนๆที่ดูแล้วคิดเห็นประการใดนะครับ ก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยครับว่าเอ๊จะซื้อในรถแบบสามแถวหกที่นั่งแบบนี้รถ พี พี แบบนี้หรือ เอส ยู วี แบบนี้ดี หรือเราจะไปซื้อกระบะสี่ประตูแล้วมีพื้นที่ด้านหลังกระบะเอาไว้ขนของด้วยก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่เอกต้องขออนุญาตไปก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยวันนี้ต้องขออนุญาตไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ